ดีวันพฤหัสบดีที่ตลาดไทค่ะ ตลาดไทโซนคลองถมนะคะ ทุกวันพฤหัสบดี เจอสินค้าของเก่ามากมาย งานวินเทจ งานทองเหลืองนะคะ นี่เลยนะคะ เสน่ห์ของตลาดไทคลองถมค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เจองานเก่านะคะ งานทองเหลือง งานสะสมนะคะ งานไม้นะคะ ได้ที่ตลาดไทโซนคลองถมค่ะ ตลาดไทโซนคลองถมทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ร้านนี้มีปีเสียด้วยนะคะเนี่ย มีปีเสียด้วย ร้านนี้จะอยู่ด้านหลังเสาไฟที่ 13 14 นะคะ มาตลาดไทแวะได้นะคะ สินค้ามากมายเลยค่ะ ของถูกนะคะ
ไหน
ไก่เป็นทองเหลืองค่ะ
ไอ้พวกคนจีนปะ
สมัยก่อนที่
คนจีนใช่ปะ
เขาไอ้เนี่ยย้อมผ้า มีป๋องแปงไป
ไหนอ๋อนี่เหรอปองแปงย้อมผ้าเหรอไม่ใช่มั้ง
มันมีสองอย่างบางคนก็เป็นป๋องแปงที่มันตีป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อ
ย้อมผ้าปีติดใส่จักรยานอ่ะ
ใช่ไหม
ไอ้ที่มันป้องแป้งป้องแป้งเข้าในหมู่บ้านน่ะ
อุ้ยกระบวยน่ารักจังเลย ฝอยทองใช่ ไปหยอดฝอยทองไง เนี่ย
ไลฟ์เสร็จจ่ายค่าไลฟ์500นะ
อะไรหรือ
อะไร
ค่าไลฟ์ไง
ถ้ารูปเสีย1,500แต่ไลน์500
พูดภาษาอะไรกันเนี่ย
ถ้ารูป
อ๋อค่ารูปค่าไลค์ อ๋อค่ะพอค้าก็บอกว่าต้องจ่ายค่ารูปค่าไลค์ด้วยเผอิญว่าป้าไลค์อย่างเดียวป้าไม่ได้รูป ป้าเลยไม่เสียตังค์
ค่ารูปค่าไลฟ์
เมื่อวานไป ตลาดราชบุรีก็ได้เงิน เมื่อวานไปแต่ไม่ได้เอาเขาไป
พ่อค้าเดี๋ยวก่อนนะคะป้าถามนิดนึงนะคะอันนี้ป้าไม่รู้จริงๆอันนี้มันเป็นงานทองเหลืองแล้วเขาชุบเพื่ออะไร
อันนี้เป็นสแตนเลสครับ
อ๋อนี่สแตนเลสใช่ไหมคะเพราะป้าเคยเห็นทองเหลืองแล้วเขามาชุบแบบนี้เคยเห็นใช่ปะ
ใช่ไอ้นั้นมันส่วนมากจะเป็นนิกเกิลนิกเกิลถ้าเป็นภาษาต่างประเทศก็คืออัปปาก้า
อ๋อ อัปปาก้า
ไม่ใช่ทองเหลือง
อ๋อค่ะ
เนื้อมันจะขาวกว่า แล้วเขาก็ชุบนิกเกิลชุบเงิน
อัปปาก้ากับทองเหลืองนี่เกรดอันไหนที่จะที่
อัปปาก้าดีกว่า
แล้วเขาชุบเงินอ๋อชุบเงินอ๋อ ขอบคุณมากค่ะความรู้ อย่างเทพขี่สิงโตนี่เขาเรียกเทพอะไร
น่าจะเป็นพระแม่อุมาหรือพระแม่รัศมีเนี่ยไม่มั่นใจนะ
ประมาณนั้นค่ะขอบคุณมากค่ะ แต่คือเทพแหละ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เยอะจริงๆ อุ้ยเทพอสูร เทพ
ราหู
ราหู เทพพิฆเนศ เทพจตุคาม พระแม่โพธิ์ศพนี่ไม่ใช่เทพเนาะ เป็นเขาเรียกอะไร
เจ้าแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิมเขาไม่เรียกว่าเทพนะ เรียกว่า พระโพธิสัตว์
พระแม่ก็ต้องเป็นพระสิ
ไม่ใช่เทพเนาะ พระเนาะ พระโพธิสัตว์ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ แยกไม่ถูกอ่ะ เยอะเยอะจริงๆ แต่ล้วนแล้วแต่นับถือทั้งนั้น นับถือแล้วจะดีๆทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น ค่ะ ล้วนแล้วแต่มีแต่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น น่าเคารพบูชาสักการะ พระแม่กวนอิม พระพุทธรูป ค่ะ ร้านนี้อยู่ซอยหลังเสาไฟที่ 13 14 นะคะ ตลาดไทคลองถมค่ะ มาตลาดไทแวะชมได้นะคะ สินค้าเขาเยอะแยะมากมาย สินค้าเขาเก่าค่ะ เก่าลึก นะคะ ชมร้านอื่นต่อนะคะ ตามป้านาถมานะคะ ป้านาถพาเดินชมตลาด คลองถม
เจ๊เรื่องช้างเป็นไงมั่ง ติดใจอะไรมั่ง มีเหรอ มีอะไรว่ามา
เปล่า ตอนนี้ไลฟ์ก่อน
ไลฟ์ก่อนโอ้โหไลฟ์ช้างดีกว่า
ใช่ ไลฟ์ช้าง ไลฟ์ช้างต้องไปสุรินทร์
เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะไป
ไปงานช้างเลยเหรอ
ไม่ งานช้างไม่ไปเพราะว่าหาที่พักยาก แต่ผมจะไปนอนที่กระโพ แล้วก็ไปหาสิริมงคลแล้วก็หา ไผ่ทองคำ
ฝากหาบัวบานด้วยนะ ฝากกอดบัวบานด้วย
ไม่ ผมเคยมีหาเมื่อ 2-3 ปีก่อนเข้าไปเจอแม่แม่งกันท่าหมดแล้วแบบออกคุณหญิงคุณนายโอ้ยน่ารังเกียจ เอาฟังไปเลย
ถึงเนื้อมันจะไม่เต็มเดี๋ยวค่อย
หญิงคุณนายที่แบบ
ค่ะตามป้านาถมาค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่อง กระเบื้องจีน ค่ะร้านหนังสือเก่านะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมาให้ป้าเล ย
ใครครบพันนะ ไอ้มันก็เล่นตะเกียงเป็นนะ
แก๊สนี่เป็นไฟแช็กเหรอคะ
เป็นที่ใส่ไฟแช็กครับ
อ๋ออ๋อเอามาสวมไว้เฉยๆอ๋อใส่บุหรี่กับ
แล้วก็มีที่ใส่บุหรี่ข้างใน ครับแล้วก็มีที่ใส่บุหรี่ข้างในครับ
เนี่ยครับคุณป้ามันเป็นแบบเนี้
ไฟแช็ก
สวยเลยครับ
ยครับ
เออเออเออ
แล้วข้างในมันจะเป็นที่เสียบบุหรี่อะครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้ลูกชายมาเอาไปขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเอาหมดก็ว่ากันป้าแต่อันนี้ผมขายอยู่ชุดละ100แต่ถ้าเอาหมดยกชุดไปเลยก็ คนละเรื่องกันป้า
ค่ะเดี๋ยวต้องให้เจ้าคนขายมา
เดี๋ยวมาว่ากัน ได้ป้ามาคุยกันได้
ค่ะเดี๋ยวป้าคุยราคาได้เดี๋ยวให้คนขายเข้ามาดูว่าเขาจะขายไหม ซื้อให้เขาไปเดี๋ยวเขาไม่ขาย เนี่ยค่ะงานเก่านะคะงานเก่างาน เหมาไปเลยค่ะเหมาไปเลยค่ะเจอร้านเหรียญอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ
เอางั้นเลยเหรอป้า
ขายยังไงคะเกาะทั้
ทางไหน
โอ้ผม
ง
ครับพี่
ไลน์
กระจาด
พี่จะเอาฐานนี้เหรอ
ค่ะ
ฐานนี้ พี่500กันพี่ในนี้มันผมขายได้800
ทำเหมาเลย500ใช่ไหมคะค่ะฐานนี้แล้วฐานนี้ล่ะคะ
ครับฐานนี้นะครับ ถ้า ฐานนี้มันมีเหรียญละ100ฐานนี้ก็เดี๋ยวมันมีเหรียญคุดอยู่เหรียญคุดผมตะกี้ขายเหรียญละ100 120
ไม่เอาสยามมินเลยเนี่ยฮะ ไม่เอา
หามองหาอยู่
<laughs>
หาอยู่เมื่อกี้เนี้ย
นี่เหรียญละ80 มั้ง
แต่ประเทศไทย
นี่เหรียญละ100 380 8เนี่ย นี่500ก็เลย ที่นี่แต่นี่ขายได้นี่มัน
สนใจอันนี้แหละ
สนใจนี่เหรอ
ใหม่อยู่นะ
ค่ะ
500ก็แล้ว
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เพราะนี่ขายได้เป็นพันเลยนะ
ทั้งหมดนี่500ใช่ไหมคะ
ขายได้500
เดี๋ยวกันนะ1 2 3 4 5 6 7
นี่ก็เรียกว่าพี่เหมานะว่าไม่เหมานี่ผมต้องขายได้เยอะกว่านี้อีกเยอะ
7 ค่ะ 8 9 10 10 20 30 40 50ไม่ถึง100ป่ะ
ถูกแล้วไม่นั้นผมจะคิดกับพี่เยอะกว่านี้แต่ก็แต่เกรงใจพี่ผมเห็นพี่เคยเหมาพระเห็นเหมาเหรียญหลายครั้งแล้ว
นะ ค่ะ
<laughs> เห็นพี่ก็สปอร์ตอะ
สู้ได้300
โอ้พี่300มัน <laughs> ผมไม่ได้นี่ผมเก็บมาตั้ง50 ปีนะพี่เนี่ย
ใช่ไหม
พี่มันมีเหรียญไอเหรียญไอตาแผ่นดินด้วย
ค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุยสรุปราคาเหรียญก่อนเดี๋ยวไลฟ์ต่อนะคะเดี๋ยวให้ชมใหม่นะคะ
เนี่ย ครับครับ ก็ ครับก็
สวัสดีทุกท่านค่ะ